ส่วนข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมก็ยังเป็นเรื่องของขโมยกับรถเหมือนกัน
อืม
แต่อันนี้เรียกว่าเป็นแบบทุกซ้ำทุกซ้อนอะ
อืม ครับ
ทุกแรกก็คือลูกชายต้องไปผ่าตัดไส้ติ่ง
อืม
คุณพ่อก็เลยพาลูกไปที่โรงพยาบาล
ครับ
อ่ะก็ต้องขับรถไปเนอะพาลูกไปอ่ะลูกผ่าเสร็จปุ๊บก็ไปนอนเฝ้า แต่ปรากฏว่าพอตื่นเช้ามาของหาย
อืม
ของในรถหายไปเอาไปดูกันค่ะว่าอะไรหายไปค่ะ
อ๋อ
เนี่ยคุณผู้ชม มันหายจนสตาร์ทรถไม่ติด ก็ต้องมาเปิดข้างหน้าดูว่ามันเกิดจากอะไร
อืม
ปรากฏแบตเตอรี่หาย
ยกไปเลย
ยกไปเลย เอาแบตเตอรี่ไปอ่ะคุณ
อ๋อ ครับ
เนี่ยตำรวจสภ.เมืองร้อยเอ็ดก็มาตรวจสอบนะคะ ว่ามีเหตุคนร้ายขโมยแบตเตอรี่รถกระบะของนายจักรพลขามชูอายุ สามสิบสาม ปี ซึ่งเขาจอดรถอยู่ที่ด้านข้างของโรงพยาบาลร้อยเอ็ด เจ้าของก็บอกว่าเขาพาลูกชายมาผ่าไส้ติ่งที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดเนี่ยแหละวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ทีนี้ตอนกลางคืนตัวเขาก็ต้องเฝ้าลูกเนาะอยู่ที่ห้องอะไรแบบนี้อยู่บนตึกไม่ได้คิดอะไรเลยก็เลยไม่ได้ลงมาเช็คที่รถเลยไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นทีนี้ตอนเช้าจะขับรถกลับบ้านเอาสตาร์ทรถ
ครับ อืม
ตึกตึกทำไมมันสตาร์ทไม่ติดเสียงมันแปลกๆอ่ะเหมือนมันไม่มีแบบจุดสตาร์ทได้อ่ะ
อืม อือๆ ครับ
ก็เลยเปิดฝากระโปรงขึ้นมาดูเช็คหน่อยซิเกิดอะไรขึ้นปรากฏเอ้าแบตเตอรี่ฉันหายงงกันไปเลยค่ะเพราะว่าฝาเขาก็ปิดอย่างดีนะยังอุตส่าห์เหมือนแบบมางัดมาแงะเพื่อขโมยแบตเตอรี่ไปอีกตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหทุกสองเท่าเลยเพราะว่าลูกป่วยก็ทุกข์อยู่แล้วแล้วดันมาโดนขโมยของก็ต้องเสียเงินซื้อแบตเตอรี่ก้อนใหม่อีกนะคะก็เลยอยากฝากเจ้าหน้าที่ว่าช่วยสอดส่องดูแลหรือว่าตามจับกุมตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีได้ไหมแต่ด้วยความที่เป็นโรงพยาบาลเนอะมันน่าจะมีกล้องวงจรปิดแหละ
อืม ครับ ครับ
เดี๋ยวก็ไปเช็คดูจากภาพรอบๆโรงพยาบาลแล้วก็ตามตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
ผมก็อยากจะรู้เนาะ ไอ้เราก็อยากจะหาข้อมูลเพิ่ม
อืม
ก็ลอง search ดูว่าไอ้แบตรถยนต์เก่านี่มันขายได้เท่าไหร่นะ
ค่ะ อืม
โดยมากแล้วว่าประสบการณ์เวลาเราไปเปลี่ยนแบตรถอะ
อืม
ร้านเขาก็จะรับตี turn
เหมือนเอาของเก่าไปแลกของใหม่
สี่ร้อยห้าร้อย เนาะไม่เกินนี้ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบตใหม่หรือว่าแบตลูกใหญ่เนี่ยก็ได้ตั้งแต่
อืม อืม
หกร้อย บาท จนถึง หนึ่งพันสามร้อย
อืม
บาทเลยนะ
โอ้ก็ได้เยอะอยู่
แต่ถ้าพันกว่านี่ต้องเป็นแบตรถบัสแบบใหญ่ๆเลยนะ
อ๋อใหญ่แบบ
ใหญ่ๆเลย
ถ้ารถอันนี้กระบะก็น่าจะหลักร้อยร้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
อืม หลักร้อย อาจจะหลายร้อยบาทอยู่นะ
แต่ก็ถ้าโดนเจ้าหน้าที่จับได้ก็ไม่คุ้มหรอกค่ะ
เนาะ
โอ้นะไม่น่ารอดไม่น่ารอด
นะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ